วัดถ้ำเถร
วัดไปถ้ำเถร
ขึ้นไปถ้ำเถร
ไปเบิ้งถ้ำเถรให้
เมืองถ้ำเถร
โอ้ในถ้ำเถรนี่มีหยังก็พอี
ม สีมีเถรมาอยู่นี่เถรเถ่ามาอยู่ นั่งสมาธิอยู่
เพิ่นเห็นอีหยังแหน่
เห็นงูเหลือมใหญ่
งูเหลือมใหญ่ สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผม เมื่อนี้อัน แอดจีเพิ่นที่พาขึ้นไปเบิ่ง ถ้ำ เป็นถ้ำอีหยังเกาะ ถ้ำเถรว่าซั่นครับ FC ครับ เดี๋ยวจะเฝ้าไป ถามไหม เมื่อยซ้ำเนี่ยสวัสดีครับผม
ครับผม
อัน คุณพ่อที่พาไปใช่ก่อนนี่
วัดถ้ำเถร
วัดไปถ้ำเถร
ขึ้นไปถ้ำเถร
ไปเบิ่งถ้ำเถรให้
เมืองถ้ำเถร
โอ้ในถ้ำเถรนี่มีหยังก็พอี
ม พระพุทธรูป
มีพระพุทธรูป ประวัติมาจังไดก่อ
ประวัติกร มันสิมีเถรมาอยู่นี่เถรเถ่ามาอยู่ มันเป็นวัตถุโบราณ
โอ้เป็นธรรมวัตถุโบราณ แต่ว่าเพิ่นขึ้นไปอยู่นี่เพิ่นเคยขึ้นไปนั่งสมาธิไปหยังอยู่บ่
นั่งสมาธิอยู่
เพิ่นเห็นอีหยังแหน่
เห็นงูเหลือมใหญ่
งูเหลือมใหญ่ ว่าเป็นถ้ำงูเหลือมก็ว่าได้
ได้ครับ
เพราะทุกมื้อนี่ยังเห็นมีบ่
ก็แล้วแต่ผู้สิเห็น
โอ้
แต่ภูมิสิมาให้
โอ้แล้วแต่ภูมิเพิ่น
แม่น
เอาขอโทษนะครับคุณพ่อชื่อหยังก่อนครับ
ชื่อทรงวุฒิ
คุณพ่อวุฒิ
ทรงวุฒิ
ทรงวุฒิ
แม่น
ทรงวุฒินะครับเนาะมื้อนี้สิพา ขึ้นไปเบิ่งถ้ำเถร
แม่น
นะครับเด้อเพื่อว่า อาจจะมีโชคลาภเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ครับไปทางพ่อพาขึ้นไปนะครับผม
ถ้าเก่งก็ได้
ครับผม ขึ้นมาซ้ำนี่ก็เซางาบแล้ว บ่ทันได้ไปฮอดไสได้ครับ FC ครับ
เดี๋ยว
ฮะ
วัตถุของเขาหลายเลย
โอ้ของเก่าของโบราณบ่
ผมว่าหลายหลายหลาย
โอ้
ของเขาโบราณหลาย
นะ เมื่อยพุดแล้วครับ FC ครับ ใครอยู่เป็นเพิ่นเฮ็ดเป็น คล้ายๆทางยางเนาะ แต่ก่อนนี่มีคนขึ้นไปดูบ่พ่อ
ขึ้นประจำ
หน้าแล้งบ่
หน้าแล้งเขาขึ้นหลายคนขึ้น
เพิ่นขึ้นมาเที่ยวบ่ขึ้นมา
ขึ้นมาเที่ยวมา มีพระธุดงค์มาแวะ
โอ้ มาเที่ยวมากราบไหว้มาขอโชคขอลาภนี่แหละวะติ
งาน
เอา พาลุยขึ้นไปหาถ้ำเถรครับพี่ครับเพราะว่าถ้ำเถรนี่ยังบ่ทันมีทางขึ้นไป ต้องอาศัยความจำแม่นบ่พ่อ ว่าอยู่หม่องใด
เบิ่งไปเด้อไปเที่ยวไปหา
ครับพี่ครับ ก็ขึ้นไป แม่นแล้วบ่ ตามหาโชคลาภครับพี่ครับ สิได้โชคตัวใดเนาะครับเนาะ
เห็นผ่าท้ายได้แล้ว
โอ้สัญลักษณ์คือหม่องพาภูขึ้นไป
ที่ยังนั่นแหละ ตามของที่ยัง
ครับผม เฮาสิเห็นอีหยังเนาะครับเนาะ FC ครับ สูงแหละครับ FC ครับบ่ธรรมดา อันนี้ตั้งแต่ย่างขึ้นมาเนาะครับเนาะพู้นนะข้างล่างพู้นเด้อครับเด้อแล้วขึ้นภูเนาะครับเนาะเอาไปครับตามขึ้นไปอีก
มือหลังนะ
อันบางไดก่อน
มือหลังยังเบิ่ง
อันไหน อันไทยอันยัง
รูปสัญลักษณ์วัตถุนะ
โอ้
มันสิงาม
อืม
สิให้ไปเบิ่งดอก
อืม
มือหลังยังบ่เอา ให้ปั๊บผม
เออก็สิมีผ้าผูกไว้เป็นระยะระยะเนาะ เพราะว่าคนสิได้หูจักว่าทางขึ้นมาถ้ำอยู่หม่องใดครับ FC ครับโอ้คุณนะครับ FC ครับส่วนเพิ่นที่ขึ้นมาค้นพบนี่ก็บ่นั่นเด้เนาะสัญลักษณ์คือเดินตามผาไปเรื่อยครับ FC ครับ เพิ่นสิเอาผ้าเหลืองมามัดไว้ตลอดทางขึ้นถ้ำนะครับนะเอาครับ FC ครับ บรรยากาศขึ้นมาแล้วก็เศร้างาบงาบแล้วครับ FC ครับอันนี้
เนี่ย
เอาขึ้นมานี่ก็ประมาณ 200-300 เมตรแล้วครับ FC ครับใกล้สิฮอดแล้วว่าสันว่าโอ้คงที่ใกล้แล้วครับ FC ครับเพราะว่าเห็นเสือกเห็นหยังเพิ่นดึงไว้อยู่เนาะครับเนาะถ้ำเถรนะครับเด้อ FC ครับครับ FC ครับก็นี่คือบริเวณนี้เป็นบริเวณถ้ำเถรว่าสันครับ FC ครับ เป็นเชิงเงือบหินนะครับเนาะไปให้คุณพ่อเล่าสู่ฟังว่าอันเพิ่นขึ้นมาอยู่นี่เอ้าคือมีห้อยคนขึ้นมาอยู่บ่
มีอยู่มีคนขี่ม้านั่งมานอนประจำอยู่
โอ้ครับผม
คนได้ไปมาเรื่อยอยู่
อันนี้มันเอียงน้ำบ่นี่เพิ่น
ทั้งน้ำครับ
โอ้น้ำเพิ่นเอาล่องมาจากน้ำซึมลงมาจากเทิง
แต่หลังคาครับ
ครับผม
น้ำฝน
ไปเข้าไปกราบไหว้ก่อนเข้ามาเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะ
แม่น
สิเห็นตัวเลขบ่นะแต่ว่าส่งเห็นแล้วเด้ล่ะเอาให้ FC มาเบิ่งเอาทีหลังไหว้ปู่ก่อนครับ FC ครับ ให้คุณพ่อพาไหว้ เพิ่นว่าเห็นงูเหลือมขึ้นมาเรื่อยๆว่าติ
งูเหลือมมาอยู่นี่ประจำตัวนี้
อ๋อ
งูเหลือมใหญ่
งูเหลือมใหญ่
มันจะมี ไปทำงูทั้งพุ่น
มีถ้ำอีกอยู่บ่เรื่องก็ได้
ทำอีเกียทำงูไง
ครับผม
ทำอีเกียทำงูใหญ่อย่างนี้ ทำงูสิทั้งพุ่น
ถ้ำงู
แม่จะลงมานี่แล้วลงมา ทำทั้งทำเลิก
ถ้ำเลิก
มันจะเป็นหูออกไปเลยครับ
นี่ เป็นถ้ำพระอันบ่
บอมันจะเล่นก้อนหินก้อนนี้ล่ะ
อ๋อ
แต่มันเป็นหูไปในเป็นหู มีอีเกียแล้วก็มีงูหงัน
โอ้เขาจนอีเกียเขาไปอยู่
งูเหลี่ยมใหญ่ อีเกียเขาอยู่
คำกว้างบ่
กา พ่อพ่วงครับ
เข้าไปนี่
เขายากแล้วไม่อยาก
โอ้ได้ข้านเขาคนเดียว
ข้านเขา
ครับ สาธุเด้อปู่เด้อมื้อนี้ลูกหลานได้มี โอกาสขึ้นมาขอภูมิเจ้าที่เจ้าทางลูกาเทวดาแม่ธรณีภูมิเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายกะ ให้ความเมตตากับลูกเด้อ ให้เห็นเด้อปู่เด้อขึ้นมามื้อนี้กะหวังว่าสิ ขอจัก2ตัว3ตัวเอาไปวันที่16กันยายน2566นี่ ให้ลูกเห็นเด้อปู่เด้อสาธุสาธุเอามาเห็นไว้ว่าเถอะล่ะ เห็นแล้วเด้อบาดนี่
เห็นเลยไปถ่ายเลย
นี่ละเพิ่นเขียนไว้นี่ละ
ซีซีบ่
แม่นแล้วคือซ้ำคืออันนั้นอันเดียวกับหลักกิโลเด้
แม่น
หลักกิโลก็มี5มี44เอาครับอยู่ซี่ครับนี่เพิ่นเขียนไว้แตะเหิงบุนี่
อันนี้ตัวนี้
521กับ44เป็นเพิ่นเขียนเอาไว้แต่ว่าห้วยก็มีโอกาสในนักหนาได้ถือมาพอตัวเลขสิเพิ่นเขียนไว้ถึงเพิ่นที่เขียนไว้ก็จริงอยู่เนาะ
แม่น ตั้งแต่มาประจำบ่เห็นเนาะลืมเบิ่ง
เด้ เอามาทุกที่บ่เห็นบ่
บ่ได้เบิ่งตัวนี้จ้ะ
บ่สังเกตเลย
บ่สังเกต
เอาครับอีซี่ครับอัน
ครับเพิ่งเห็นนี่แหละ
ของคุณพ่อยังก็ลืมชื่ออีกแล้ว
ครับทรงวุฒิ
คุณพ่อทรงวุฒิเนาะครับเนาะเพิ่นพาขึ้นนำทางขึ้นมามื้อนี้ครับอยู่ซี่ครับ เพิ่นว่าขึ้นมาประจำก็บ่เห็นแต่เทียเลขอยู่นี่ว่าซั่น อันพ่อสมัยก็แง้นขึ้นเห็นปั๊บโลดนะ มันคนตาหาเลขเนาะ <laughs> ก็เลยเห็น
พ่อไสวเห็นก่อน
521นะครับเนาะ44ก็สิเป็นวันที่5นะครับ คำว่าวันที่5คือมี21บาทนี่คือ44บาทนี่ มันแปลว่าจั่งใด เดือนที่21ก็บ่แม่นแม่นนี่แหละเนาะปี44ก็บ่แม่น
งามเลย
เป็น521กับ44ครับ FC ครับ ทำเพิ่นเอิ้นจังซั่นมันก็
การถ้ำเถรถ้ำงูเหลือมใหญ่
ถ้ำเถรถ้ำงูเหลือมใหญ่ ครับ FC ครับอันนี้เพิ่นขุดบ่นี่เพิ่นเจาะ
ก็มันเป็นน้ำเดิมครับเคยแท่งเฮ็ด ก็ถากไปนิดๆหน่อยๆนะ
โอ้เพิ่นมาแต่งออกให้มันเรียบ
มันเรียบซื่อ
โอ้แต่ก่อนมันบ่เรียบว่าเถาะ
ก็ก่อนก็เป็นก็
ครับ
ถากมือคือเก่ามันล่ะ ก็ถากนิดหน่อย
ครับผม
แปลงเป็นนิดหน่อย
มาแปลงออกนิดนึง
แม่น
ครับผมอันนี้ก็เอาว่ากันไว้บ่ให้ดินมัน
น้ำไว้น้ำซอก
บ่ให้น้ำเซาะลงมา
แม่น
โอ้ครับ FC ครับ อันนี้ก็อยู่ หุ้ยเมียงล่ะ ฮะ
ก็หอกก็หอก
มันก็ลงมาแห้งแท้
ก็หอก
มันโดดลงได้เมื่อกี้นี่
ก็หอกแล้วก็หอกว่า
เต้
หอกใหญ่แม่น
โอ้ครับ FC ครับ มีบรรยากาศนะครับว่าได้ตัวเลขคือ5กับ21กับ44นะครับเด้อ FC ครับ เป็นว่าคุณพ่อเพิ่นพาขึ้นมามื้อนี้นะครับเนาะ ได้ขึ้นมีโอกาสมา3เทื่อเลยนะครับค่อยได้มาเห็นถ้ำนี่ ที่แรกก็บ่มีผู้ใดอันนี้พอ
มาจากปักธง
โอ้ธง โอ้สิมีธงไว้ถ้าผู้เรียนเลี้ยวไม่ไก่กาที่เห็นเนาะ มีธงไว้ครับ FC ครับ อันนี้คือนาผา มองถ้ำงูเหลือมใหญ่หรือว่าถ้ำเถรเพิ่นเอิ้นครับ FC ครับ แต่ว่าก็ เห็นว่าพิจสังเกตแต่ว่าแอดเข้ามาปุ๊บเข้าไปย่างลอดเข้าไปเห็นตัวเลขพร้อมนะครับพี่ครับ521กับ44อันมันเป็นตัว D ตัว E ตัว L อ่านว่ายังไดเด่นบ่ หานี่หาอีหยังหาเฮ็ด21อีหยังบุเพิ่นสิมีความหมายของเพิ่นเลยเขียนไว้เนาะ แต่เพิ่นที่ว่ายังไดอาจที่ผู้มีโชคดีขึ้นมาเห็นก็สิมีโชคลาภนั่นล่ะคันมีผู้โชคดีขึ้นมาเห็นตัวเลขก็เอาไปลองเสี่ยงเบิ่งครับ FC ครับคันมากะจัดคันขัดกะพานเนาะครับเนาะคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางช่องพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยด้วยครับเด้อ FC ครับเอาสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะพามาเที่ยวถ้ำงูเหลือมใหญ่หรือว่าถ้ำเถรครับ FC ครับ ก็ยังบ่ทันได้มานั่งขอดอกครับ FC ครับจะมีโอกาสก็สิให้คุณพ่อนี่ล่ะพาขึ้นมานั่งขอเนาะพ่อเนาะ คุณพ่อเคยมาขอเกี่ยวบ่
ก็ บ่ว่าใครมาขอแต่ว่าพ่อแบบนี้ก็เคยถือเรื่อยอยู่
โอ้มาเห็นจังซี่ลักษณะนี่
เคย
ถึกเลย
เคยครับ
เห็นโดยบังเอิญเนี่ย
แต่บังเอิญครับ
โอ้ครับผม
บางที่ก็เห็นอยู่ในใต้ท้ายดาบพุทธรูป
อ๋อ
ทำความสะอาดจับไงมันเห็นกระถูกก็มีครับ
โอ้ครับผม
กระถูกเที่ยวสองตัว
สิเห็นลักษณะแบบว่าเฮามาเห็นจังซี่ล่ะ
ครับ
พ่อขึ้นมาจักเที่ยแล้วคือบ่เห็นเลขตัวนี้จักเที่ย
ก็หลายเที่ยเป็นบ่ลืมบ่ได้เบิ่งเที่ยเบิ่งเที่ย
อ๋อ
บ่พอเที่ยเพิ่งเห็นนี่ล่ะ
เพิ่งเห็นเนี่ย
แม่น
คันแม่นผมบ่ท่วงก็บ่เห็น
ก็บ่เห็น
โอ้ครับ FC ครับแสดงว่าแม่นที่อาจที่แม่นแล้วเนาะครับ
ครับบ่เห็นเที่ย บ่ได้เบิ่งเที่ย
โชคเฮา
เบิ่งเที่ย
นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณคุณพ่อหลายเด้อครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม